สองอันนะ วันนี้สุริยะประคานี่จันทร์ประภานี่
แตกต่างกันยังไงเนี่ยพ่อ
อ่า
แตกต่างกันยังไง
อ่า
แตกต่างยังไงนี่จันทร์ประภา
อ่า
อันนี้สุริยุสุริยปราคา
สุริยะ สุริยะ อ่า
แตกต่างกันยังไงพ่อ
อ่า
แตกต่างกันยังไง
อืม
แตกต่างกันยังไง
นะ
เขาแตกต่างกันยังไงเนี่ยความแตกต่างเนี่ย
เนี่ยเขาจับพระจันทร์มากินเลยเลย
และอันนี้ล่ะ
อ่า นี่จับพระอาทิตย์มากินเลยนะ
พระราหูนะ
สุริยะปราลาหูนะช่วย
น้องน้องคนที่สามเนี่ย
อ่า
น้องคนเล็กใช่ไหมเนี่ย
คนคนนี้คนนี้คนนี้
อ้าวคนเล็กที่ว่าไม่ได้สมบัติอะที่ว่าไม่ได้สมบัติไง
นี่แหละ คนแรกคนแรก คนแรกคนคนคนเพ่เนี่ยนะสุริยะปราคาเนี่ยคว้าเอาขันทองไป ก็เปิดเป็นพระอาทิตย์ นี่พระจันทร์เนี่ยก็ขันเงินเกิดไปเป็น มันไปเป็น เป็นพระจันทร์ราหูตามจับแก
ราหูเป็นน้องสุดท้องไม่ใช่เหรอ
ว่า สุดท้องอ่ะสุดท้องแค่เนี่ยเนี่ยสุดท้องอ่ะ ที่ก็ เกิดได้เอากระบุงมาเลยบอกว่าเกิดทานได้ขอให้บังพระอาทิตย์นะกับพระจันทร์ได้เลย ได้เลยนะอธิษฐานนะ ยันเลยยันพระอาทิตย์กับพระจันทร์เลย นะอธิษฐานอธิษฐานแต่ง ได้ตามความปรารถนา ทำบุญอธิษฐานนะ
และอันเนี้ยมีสรรพคุณยังไงบ้างเนี่ย
ฮะ
อันเนี้ยมีสรรพสรรพคุณยังไงบ้าง
เนี่ย
ใช่
เราคนน่ะเดินไว้ได้ทายได้มัน
เดิน
ดูตัวขอนั่น
เดินไวได้
นะ
เดิน
ไว้ได้ไปไว้ได้
ไปไวได้
อืม
สรรพคุณนะนะ
สำหรับคนน่ะ
สององค์เนี่ยนะ
นะ
สององค์
อันนี้สำหรับบอกพ่อคืนมืดเอาในบังตัวเราไปได้
เนี่ยนะ
นะเดี๋ยวเขาถูกจับถูกรัตนีเขาแล้วกันเอายันเนี่ยบังตัวไปได้รัตนารัตนาแล้วก็เอา เอาน้ำจานมาแล้วเราข้าวแล้ว มันต้องทำอะไรอะไรให้แต่มันทะลุนะ ทะลุไอ้พวกนี้ เราก็ไปถ่ายรูปมามาทะลุให้ เรา เราก็มาพุทธาภิเษกเองนะ พระพุทธาภิเษกสุขไม่ได้แล้วเจอกันแล้ว
<laughs> เจอกันแล้วด้วย
อืม ตัวไม่ได้หรอกเนี่ยจะเล่าให้ฟังพระสุพรรณพุทธาภิเษกพระนะ กูตั้งพิธียาสวดมนต์จบแล้วสวดปาสวดมาเราสวดด้วยนะ เชิงพระเจ้าวันจันทร์อธิษฐานขอให้พระ